แฮมสเตอร์สัตว์ตัวจิ๋วความสุขใหญ่ในกำมือสัตว์เลี้ยงตัวเล็ก ขนปุยแก้มตุ่ยน่ารัก กำลังวิ่งเล่นอยู่ในกรงน้อยนั่นคือภาพของแฮมสเตอร์ที่หลายคนคุ้นเคย เจ้าตัวน้อยเหล่านี้เป็นมากกว่าแค่สัตว์เลี้ยง พวกมันคือเพื่อนผู้ซื่อสัตย์เป็นความสุขเล็กๆ ที่มอบรอยยิ้มให้กับผู้เลี้ยงคลิปวิดีโอนี้ จะพาไปสำรวจโลกของแฮมสเตอร์ ตั้งแต่ต้นกำเนิดพันธุ์ การเลี้ยงดูและเรื่องราวความผูกพันระหว่างมนุษย์กับแฮมสเตอร์ เตรียมตัวพบกับความน่ารักที่ยากจะต้านทานได้เลย ต้นกำเนิดและวิวัฒนาการ แฮมสเตอร์มีต้นกำเนิดในแถบทะเลทรายซีเรีย พวกมันเป็นสัตว์ฟันแทะขนาดเล็กในวงคริสไทดี บรรพบุรุษของแฮมสเตอร์ที่เรารู้จักในปัจจุบันถูกค้นพบครั้งแรกในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยนักธรรมชาติวิทยาชาวเยอรมัน จากถิ่นกำเนิดในทะเลทราย แฮมสเตอร์ได้ปรับตัวให้อยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้ง ด้วยการเก็บสะสมอาหารไว้ในกระพุ้งแก้ม ลักษณะเด่นนี้เองที่ทำให้พวกมันได้รับชื่อว่า แฮมสเตอร์ ซึ่งมาจากคำภาษาเยอรมันว่า แฮมสเทนแปลว่า กักตุนในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ แฮมสเตอร์ เริ่มได้รับความนิยมในฐานะสัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะในแถบยุโรปและอเมริกานักวิทยาศาสตร์ได้นำแฮมสเตอร์มาเพาะพันธุ์และพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆ เพื่อให้เหมาะสมกับการเลี้ยงในบ้าน ปัจจุบันมีแฮมสเตอร์หลากหลายสายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์มีลักษณะเฉพาะตัว ทั้งขนาดสีขน และนิสัยที่แตกต่างกันออกไป ความหลากหลายนี้เองที่ทำให้แฮมสเตอร์กลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก พันธุ์ยอดนิยมและลักษณะเฉพาะแฮมสเตอร์ที่นิยมเลี้ยงกันทั่วไป มีหลากหลายสายพันธุ์เช่น แฮมสเตอร์ซีเรีย แฮมสเตอร์แคระ แฮมสเตอร์โรโบรอฟสกี้ และแฮมสเตอร์จีน แฮมสเตอร์ซีเรีย หรือที่รู้จักกันในชื่อเท็ดดี้แบร์แฮมสเตอร์ มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาแฮมสเตอร์ที่นิยมเลี้ยง มีขนฟู และมีหลายสีให้เลือกแฮมสเตอร์แคระ มีขนาดเล็กกว่าแฮมสเตอร์ซีเรีย มีหลายสายพันธุ์ย่อยเช่น แฮมสเตอร์แคระรัสเซีย แฮมสเตอร์แคระจีน และแฮมสเตอร์แคระวินเทอร์ไวท์แฮมสเตอร์โรโบรอฟสกี้ เป็นแฮมสเตอร์ที่มีขนาดเล็กที่สุด มีนิสัยขี้ตื่น และเคลื่อนไหวรวดเร็วแฮมสเตอร์จีน มีหางยาวกว่าแฮมสเตอร์พันธุ์อื่นๆ และมีนิสัยขี้อาย แต่ละสายพันธุ์มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป การเลือกเลี้ยงแฮมสเตอร์จึงควรศึกษาข้อมูล และเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของตนเอง การเลี้ยงดูแฮมสเตอร์อย่างมีความสุข การเลี้ยงดูแฮมสเตอร์ให้มีความสุขและสุขภาพแข็งแรง จำเป็นต้องใส่ใจในรายละเอียดหลายด้าน เริ่มตั้งแต่การจัดเตรียมที่อยู่อาศัย อาหาร และการดูแลสุขภาพ กรงเลี้ยงควรมีขนาดที่เหมาะสมกับขนาดของแฮมสเตอร์ มีวัสดุปูรองที่สะอาด และมีของเล่นให้แฮมสเตอร์ได้ออกกำลังกาย และสำรวจอาหารของแฮมสเตอร์ ควรประกอบด้วยอาหารเม็ดสำเร็จรูป ผักผลไม้และโปรตีน ควรให้อาหารในปริมาณที่เหมาะสม และเปลี่ยนน้ำดื่มทุกวัน ควรทำความสะอาดกรงเลี้ยงอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันการเกิดโรค และควรพาแฮมสเตอร์ไปตรวจสุขภาพกับสัตวแพทย์ เป็นประจำ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับแฮมสเตอร์ สามารถทำได้โดยการพูดคุยเล่น และให้ขนมเป็นรางวัลความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์เลี้ยง จะสร้างความสุข และความอบอุ่นให้กับทั้งสองฝ่าย ขีดขีดขีด เรื่องราวความผูกพันระหว่างมนุษย์และแฮมสเตอร์ แฮมสเตอร์เป็นมากกว่าแค่สัตว์เลี้ยง พวกมันเป็นเพื่อนตัวน้อยที่มอบความสุขและรอยยิ้มให้กับผู้เลี้ยง หลายคนมองว่าแฮมสเตอร์เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว การเฝ้ามองพฤติกรรมน่ารักๆของแฮมสเตอร์เช่น การกินอาหารการวิ่งเล่นหรือการนอนหลับ สร้างความเพลิดเพลินและผ่อนคลายให้กับผู้เลี้ยงได้เป็นอย่างดี แฮมสเตอร์ยังสอนให้เรารู้จักความรับผิดชอบ การดูแลเอาใจใส่ และความรักที่ไม่มีเงื่อนไข พวกมันเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์และพร้อมจะอยู่เคียงข้างเราเสมอ เรื่องราวความผูกพันระหว่างมนุษย์และแฮมสเตอร์ เป็นเรื่องราวที่อบอุ่นหัวใจและเป็นเครื่องยืนยันว่า แม้จะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆ แต่ก็สามารถสร้างความสุขและความหมายให้กับชีวิตของเราได้อย่างมากมาย แฮมสเตอร์ในวัฒนธรรม สมัยนิยมภาพลักษณ์ของแฮมสเตอร์ในวัฒนธรรมสมัยนิยม มักจะถูกนำเสนอในรูปแบบของความน่ารัก ขี้เล่น และซุกซนเราสามารถพบเห็นแฮมสเตอร์ได้ในสื่อต่างๆ เช่น การ์ตูนเกมและสินค้าต่างๆ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความนิยมของแฮมสเตอร์ในสังคม ความนิยมของแฮมสเตอร์ยังส่งผลต่อการพัฒนาสายพันธุ์ และการผลิตสินค้าที่เกี่ยวข้องกับแฮมสเตอร์ เช่น กรงเลี้ยงอาหารและของเล่นภาพลักษณ์ที่น่ารักของแฮมสเตอร์ ช่วยสร้างความสุข และรอยยิ้มให้กับผู้คนทั่วโลก และทำให้แฮมสเตอร์กลายเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมตลอดกาล สรุป จากสัตว์ตัวเล็กในทะเลทรายแฮมสเตอร์ได้กลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยม ที่มอบความสุข และรอยยิ้มให้กับผู้คนทั่วโลก การเลี้ยงแฮมสเตอร์ไม่เพียงแค่เป็นการเลี้ยงสัตว์ แต่ยังเป็นการเรียนรู้ การรับผิดชอบและการสร้างความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์ คลิปวิดีโอนี้หวังว่าจะทำให้ทุกท่านได้รู้จัก และเข้าใจแฮมสเตอร์มากยิ่งขึ้น และหวังว่าความน่ารักของแฮมสเตอร์จะสร้างความประทับใจ และความสุขให้กับทุกท่านการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงทุกชนิด ควรศึกษาข้อมูลและเตรียมความพร้อมให้ดี เพื่อให้สัตว์เลี้ยงของเรามีความสุขและสุขภาพแข็งแรง หากสนใจเลี้ยงแฮมสเตอร์ควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของตนเอง สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ และสร้างความสุขให้กับทุกท่าน พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ หากชอบช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย